สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 1 มิถุนายนค่ะ Job Openings ยอดเปิดรับสมัครงานของสหรัฐ พุ่งสวนคาดการณ์ทะลุหลัก 10 ล้านในเดือนเมษายน เพิ่มความคาดหวังว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในการประชุม FOMC อีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า คือวันที่ 13-14 มิถุนายน โดยความน่าจะเป็นที่สะท้อนใน Fed Watch 2 พุ่งทะลุ 70% ระหว่างวัน แต่หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจค่ะ คุณนิก ทิมารอส Fed Whisperer ทวีตข้อความเผย เฟดจะย้ำแผน Slow Down โดยคงดอกเบี้ยเดือนนี้ ถ้าข้อมูลตลาดแรงงานวันศุกร์ไม่ร้อนแรงมาก ตลาดตอบสนองอย่างรุนแรงค่ะ โดยสะท้อนโอกาสเฟดขึ้นดอกเบี้ย 14 มิถุนายน ลดฮวบลงมาเหลือแค่ 32% หากเจาะไส้ใน Job Openings and Labor Turnover Survey เดือนเมษายนจะพบว่ามีรายละเอียดบางจุดที่บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานคลายความร้อนแรง เช่น Quit Rate อัตราการลาออกปรับตัวลงจนใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดแล้วค่ะ ความคาดหวังเงินเฟ้อ 5-year break-even inflation ปรับตัวลง 5 basis point ปิดเมื่อวาน 2.07% ทำ New Cycle Low และต่ำสุดตั้งแต่มกราคม 2021 เยอรมนีรายงานเงินเฟ้อพฤษภาคมชะลอลงมาก สอดคล้องกับอีกหลายประเทศยูโรโซน ช่วยคลายแรงกดดันให้ ECB ถึงขนาดคาดกันในตลาดว่าดอกเบี้ยยุโรปใกล้จบรอบขาขึ้นแล้วเช่นกัน ส่วนโอเปกค่ะสั่งแบนสื่อหลักอเมริกันหลายรายรวมถึง Bloomberg Reuters และ Wall Street Journal ไม่ให้เข้าร่วมทำข่าวการประชุมกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันครั้งสำคัญ ณ สำนักงานใหญ่กรุงเวียนนาวันอาทิตย์นี้ โดย Financial Times ซึ่งไม่โดนแบน เป็นผู้เผยแพร่ประเด็นดราม่าดังกล่าว Fed Pause ค่อนข้างชัดค่ะ ดอลลาร์ก็น่าจะหยุดแข็งค่า ปัจจัยแวดล้อมการลงทุนควรเข้าทางตามแผนที่นักกลยุทธ์KTAMวางไว้ เหลือเพียงหลักฐานเพิ่มเติมให้ตลาดกลับมามั่นใจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะทยอยเข้ามาในไม่ช้า เรายังคงยึดเหตุผลแล้วสู้ต่อทุก positions ทั้งโภคภัณฑ์ จีน และเวียดนามค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เริ่มที่ SET Index ปิดไปที่ 1,533.54 จุด ลบ 0.08% มูลค่าการซื้อขาย 90,640 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวผันผวนค่ะ ช่วงเช้าปรับตัวลงลึก จากนักลงทุนยังรอดูการโหวตขยายเพดานหนี้ของสหรัฐ ขณะเดียวกันค่ะ จีนเปิดเผยตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 48.8 หดตัวมากกว่าเดือนก่อน และเซ็ตเริ่มลดช่วงลบในช่วงท้ายตลาดค่ะ จากธนาคารแห่งประเทศไทยยังเชื่อมั่นเศรษฐกิจไทยปี 66-67 จะเติบโตได้ 3.6% และ 3.8% ตามเดิม ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 48,833 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.21% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 34 บาท 72 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในทิศทางตลาดโลก และหลังตัวเลขภาคการผลิตของจีนออกมาแย่กว่าคาด ทำให้บาทอ่อนค่าไปตามเงินหยวน ส่วนผลการประชุมกนง.ส่งผลต่อค่าเงินบาทในวงจำกัด ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงค่ะ และอยู่สถิติปิดบวก 4 วันทำการติดต่อกัน โดยตลาดถูกกดดันจากแรงขายทำกำไร หลังนิกเกอิปิดที่ระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบ 33 ปี ขณะที่นักลงทุนจับตาดูความไม่แน่นอนในการอนุมัติเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐในสภาคองเกรส นิกเกอิปิดไปที่ 30,887.88 จุด ลบ 1.41% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังจากจีนเปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตที่อ่อนแอ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจที่ซบเซาของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,204.56 จุด ลบ 0.61% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเพิ่มขึ้นสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ซึ่งทำให้ตลาดกังวลว่าจะเป็นปัจจัยผลักดันให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการลงมติร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ของสภาคองเกรส ดาวโจนส์ปิดที่ 32,908.27 จุด ลบ 0.41% S&P 500 ปิดที่ 4,179.83 จุด ลบ 0.61% และ NASDAQ ปิดที่ 12,935.28 จุด ลบ 0.63% ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธค่ะ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือน ด้วยถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก หลังจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเพดานหนี้ของสหรัฐ CAC 40 ปิดที่ 7,098.70 จุด ลบ 1.54% DAX ปิดที่ 15,664.02 จุด ลบ 1.54% และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ 7,446.14 จุด ลบ 1.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าค่ะเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเพิ่มขึ้นสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ ลงไป 1.97% ปิดที่ 68 ดอลลาร์ 9 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และดัชนีภาคการผลิตของจีนที่หดตัวลงมากกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลก ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ 1.20% ปิดที่ 72 ดอลลาร์ 66 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาสภาคองเกรสสหรัฐเตรียมลงมติร่างกฎหมายปรับเพิ่มเพดานหนี้ โดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวก 0.25% ปิดที่ 1,982 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ